สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำไตเติ้ลวิดีโอแบบ นี้กันนะครับ เขียนชื่อนะครับ แบบนี้เป็นลายเส้นแบบเขียนข้อความนะครับ ความยากนี่ระดับ แปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทำกันดูนะครับ ใครทำได้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้จัดยากๆให้เลยนะครับ ผมใช้ PicsArt นะครับ PicsArt เนี่ย เขาสามารถที่จะทำเกี่ยวกับวิดีโอได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นอกจากจะแต่งภาพนิ่งได้แล้วยังทำวิดีโอได้ด้วยนะจ๊ะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเปิด PicsArt มานะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงกลางนะครับ เลือกหน้ากระดาษก่อนนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะเอาโลโก้ กี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแนวไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาที่มันเป็นสำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นสีขาวนะครับ จะได้ง่ายๆเนาะ อ่ะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ปิดโฆษณาไปนะครับ ได้มาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือกระดาษเปล่าๆสีขาวนะครับ ผมเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับเราจะต้องพิมพ์ข้อความก่อนนะครับ ด้านล่างครับ ข้อความนะครับ ตัว T ครับ ตัว T นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นของตัวเองแล้วก็ใช้เลยนะครับ J S สิบสี่ นะครับ เคาะแล้วก็ artwork แล้วกันนะ S R T W O R K H อ่ะกดถูกไปนะข้างบนนะครับ บนขวาปุ๊บ มาแล้วครับ ทีนี้ปรับขนาดหน่อยนะครับ วางตรงกลางเวลาจะวางตรงกลางนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆลากครับ ถ้ามันตรงกลางมันก็จะมีเส้นมาครับเห็นไหม เออมันก็จะมีเส้นมา อันนี้คือตรงทั้งบนทั้งล่างแล้วนะครับ ไม่ใช่ห่วยนะครับ <laughs> โอเค ทีนี้เลือกฟอนต์กันนะครับ เลือกฟอนต์กันนะครับ ตามสบายเลยครับ ผมอยากได้เป็นแบบลายเส้นนะครับ ลายเส้น ลายเส้น น่าจะมีสักอันหนึ่งที่เป็นลายเส้นน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้ไหม อันนี้ไหม เจ เอส สิบสี่ มันไม่สวยเนาะ อืม อันนี้ดูเลอะเทอะไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ไม่ไหว อันนี้ไหม น่ารักหรือเปล่า อันนี้ เนี่ยเวลามันมีฟอนต์ เออ อันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ลองทำให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ เอ่อ เพื่อนๆก็ลองเลือกตกแต่งฟอนต์ ตามความต้องการนะครับ ผมจะ ไปที่ความห่างนะครับ ผมจะให้มันห่างๆหน่อยนะครับ ให้มันห่างๆหน่อย อ่า ให้มันห่างๆหน่อยครับ อ่ะ มันจะได้มีพื้นที่ครับ สวยๆหน่อยนะครับ ได้ไหม อ่ะ น่าจะได้แหละ ทีนี้ผมว่าไอ้ตัวนี้มัน มันใหญ่ไป เดี๋ยวหดหน่อย อ่ะ หดนิดนึง อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับ เพื่อนๆตั้งใจดูแล้วกันนะครับ แล้วค่อยค่อยๆทำตามไปนะครับ โอเค ได้ฟอนต์นะครับ เอาเป็นสีขาวดำก่อนแล้วกันนะครับ มันง่ายๆหน่อยนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆ เราต้องมาจัดการนะครับ ตกแต่งต่อนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำฟอนต์ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็นำไปใช้ก่อนนะครับ ให้มันมาหน้าแรกตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันมีเครื่องมือตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่ปากกานะครับ นี่ครับ ตัววาดนะครับ ตัววาดวาดนะครับ ไปตกแต่งนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ มันจะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ เวอร์ชันใหม่จะหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีพวก เอ่อ ภูกันอยู่ตรงนี้ครับ ภูกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันแบบใหม่ๆ ใครที่ไปดูคลิปเก่าๆจะงงครับ ทำไมไม่เหมือนกันนะ มันอัปเดตเรื่อยๆครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ทีนี้มาที่ layer ก่อนนะครับ ดู layer ก่อนนะครับ อันเนี้ยเราสามารถแก้ที่ layer อันแรกได้เลยนะครับ เพราะว่าเรารวมกันแล้วครับ เราไม่ต้องใช้ layer ใหม่ครับ เอา layer เดิมเลยนะครับ layer อันนี้ครับ เพราะว่าผมอ่ะจะเอาภูกันนะครับ ลบนะครับ ต้องลบอะครับ ลบทีละอันนะครับ ลบทีละอันแบบนี้ ลบทีละอันแบบนี้นะครับ ลบถอยหลังก่อนนะครับ อ่า ลบถอยหลังแล้วก็ไป CapCut แล้วก็ reverse นะครับ ย้อนหลังอีกทีนะครับ อ่ะ เพื่อนๆงงแน่ๆเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ทำตามแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เลือกภูกันก่อนครับ อ่ะ อันนี้ผมมือไปโดนนะครับ ภูกันนะครับ ภูกันนะครับ เลือก เอ่อ สีครับ เป็นสีขาวก่อนนะครับ สีขาวนะครับ ความยากระดับแปดครับ ผมอยากรู้เหมือนกันมีใครทำได้มั้งเนี่ย ตามผมเนี่ย อ่ะ แล้วก็เลือก อ่า หัวแปรงครับ ผมเอาที่มันเป็นอันนี้นะครับ ทีนี้ลอง test ก่อนครับ ลบ อ่ะ ลบได้ ลบได้ back กลับมาก่อน ทีนี้ปรับขนาดใหญ่ๆครับ แล้วก็ลอง test ลบดูนะ อ่า ลบได้ใช่ป่ะ โอเค ถ้าลบได้ผ่านนะครับ ทีนี้เช็ค layer อีกทีว่าเป็น layer ตัวอันนี้หรือยังครับ ถ้าอันนี้แล้วเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะลบนะ ผมเอา layer กลับไปก่อนนะ เพื่อนๆต้องมาที่ สามจุดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเราต้องบันทึกวิดีโอครับ ตอนเราลบนะครับ แล้วเราค่อยไป reverse นะครับ ในแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ กดไปเลยครับ ปุ๊บ มันบันทึกแล้วเห็นไหมครับ มันมีคำว่า record ทีนี้ลบเลยครับ ลบไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลบย้อนหลังอ่ะ เหมือนแบบกำลังเขียนเนี่ย ลบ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 อย่างเงี้ย ลบลบลบ มันก็จะบันทึกเราไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ค่อยๆลบไปนะครับ ค่อยๆลบไป นะครับ ค่อยๆลบไปครับ ไปทีละตัวสองตัวครับ ไป ลบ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  ลบลบ พยายามลบให้มันเหมือนแบบย้อนหลังอะ ค่อยๆทำแล้วกันครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซีเรียส ลบๆไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคล่องแล้วค่อยว่ากัน อ่ะ ลบทีละตัว ทีละตัว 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 ทีละตัวครับ ลบไป ลบไป ปึ๊บ ตัวหนังสือผมซะเยอะซะด้วยครับ คลิปนี้ยาวแน่ๆ <laughs> ไป ปึ๊บ ลบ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 อ่าข้างบน เอาสี่ก่อน แล้วก็หนึ่งปึ๊บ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 ไปแล้วก็ S ผมลบเหมือนย้อนย้อนสอนนะครับ เขียนทางไหนแล้วก็ลบอีกทางหนึ่งอ่ะโอเค ได้แล้วครับ ทีนี้ไปตรงนี้ครับ ไปหยุดวิดีโอก่อนนะครับ หยุดปุ๊บ หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอกัน ไปตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ส่งวิดีโอนะครับ กดส่งนะ ปุ๊บมาแล้วครับ ลองเพย์ดู เลือกตรงนี้ก่อนครับ สิบห้าวิครับ เมื่อกี้มันจะได้ตัดให้มันกระชับ ปึ๊บเห็นไหมว่าลบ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 แล้วลบแล้วลบแล้ว ปึ๊บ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 ไง อ่าเจ๋งครับทีนี้ กดทำครับ เซฟเลยครับ อัปโหลดไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูในไฟล์ว่ามาหรือเปล่า ปึ๊บ มาแล้วครับสิบห้าวินะครับปึ๊บ นี่มันลบให้เราแล้วนะครับอ่าทีนี้ไปแอปตัดต่อวิดีโอที่เพื่อนๆใช้นะครับ ที่มันมีคำสั่งเอ่อ revert นะครับ ที่เซฟย้อนหลังอ่ะถ้าเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นเอ่อ CapCut ครับ CapCut CapCut ทำได้ครับ ผมไม่แน่ใจมันใช้คำว่า revert หรือเปล่านะ อ่ะเปิดเข้ามาครับปึ๊บ เพิ่ม นะครับ ทีนี้ โอเคไอ้ลบแคป CapCut ทิ้งไปก่อนนะครับ แตะหนึ่งทีครับ แล้วก็ข้างล่างครับเลือกเป็น อ่าอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับย้อนกลับครับ มันใช้คำว่าย้อนกลับ กดครับ จะมีใครทำได้ไหมนะ ใครทำได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ อ่ะทีนี้ลอง play ดู เห็นไหมมันก็จะเป็นเขียนแบบนี้ อ่า ฮ่าฮ่าเป็นไง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว JS สิบสี่ Artwork ใครชอบนะครับ ใครรักกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มาแล้วเป็นไง เป็นไงนะครับ เป็นไง นะครับ อ่า ไอตัวท้ายนี่ ไม่มาซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า ทีนี้มันอาจจะช้าไปเพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็ ความเร็วครับ ความเร็ว ก็เพิ่มหน่อยครับ เอาสักสอง แล้วลองเพย์ดู ปึ๊บ ปึ๊บ JS สิบสี่ Artwork เจ็ดวิ อ่า เป็นไง เพิ่มอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ ห้าวิพอ ปึ๊บ สวยงาม โอเค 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 โอเคครับ ถ้าจะใส่เสียงก็ตรงนี้ครับ ใส่เสียงครับ แตะข้างนอกก่อนนะครับ เสียง แล้วก็ เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ ผมอาจจะใช้เป็นตบมือแล้วกันนะ นี่กดบวกเลย หดให้มันพอดีกันก่อน ก็เปิดไป อันนี้ถ้าจะมีเสียงนะ แต่ว่าตอนอัดมันไม่ได้ยินเสียงครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วน เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ ถ้าอยากจะมืออาชีพก็ เอฟเฟกต์ ต่อเลยครับ เอาไม่ใช่ ขออภัย ขออภัย ต้องออกไปข้างนอกก่อน เปิดมาใหม่นะครับ ไปที่แตะข้างนอกครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์ วิดีโอครับ เนี่ย เราสามารถนะครับ ใช้นะครับ ตัวไหนก็ได้ครับ ลองเลือกเล่นดูนะครับ เนี่ย ที่ผมใช้ก็เป็นไอ้พวกเงาเมื่อกี้ อันเนี้ย เห็นปะ หดให้มันพอดี ขยายมันพอดี ลอง JS14 Artwork แจ๋ว อ่า โอเคครับ เซฟ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะเพื่อนๆนะ ลองดูครับ ความยากระดับ แปด ใครทำได้ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย จุบุ จุบุ